เล่น เล่นด้วยกัน มาเลยไหมครับมาแจมและเล่นเล่นสนุกสนุกด้วยกันเล่น เล่นด้วยกัน
โอเคทำอะไรอยู่นะ
มาเลยไหมครับ
โอ้โห
มาแจมเล่นเล่นเล่นสนุกสนุกด้วยกัน
อืม จึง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 
เล่นไหมครับ โอ้ย แดง
จึงจึง
สวัสดีค่ะเด็กๆมาพบกับครูเนยนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะมาศึกษาเรื่องที่ใกล้ตัวเรามากๆนะคะ อย่างที่เราได้ฟังไปเมื่อสักครู่นี้นั่นก็คือเรื่องของการเกิดเสียงนั่นเองค่ะ
จุดประสงค์ของบทเรียน 1. นักเรียนสามารถอธิบายการเกิดเสียงได้ 2. นักเรียนเกิดทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ด้านการสังเกต การลงความเห็นข้อมูล การตีความหมายข้อมูล และลงข้อสรุปได้
เราปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะว่าเสียงเนี่ยมีบทบาทและก็มีความสำคัญกับเรามากๆนะคะ ในการที่เราใช้ชีวิตประจำวัน ตัวอย่างเช่นนะคะ การที่เราพูดคุยกันสนทนากันนะคะ หรือว่าการที่เราต้องฟังเสียงต่างๆ นั่นเองค่ะ แต่ก่อนที่เรานะคะจะไปศึกษาเรื่องของการเกิดเสียง เดี๋ยวเรามาทำกิจกรรมสนุกๆกันก่อนดีกว่าค่ะ
กิจกรรมเสียงอะไรเอ่ย สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูก็จะพานักเรียนมาเล่นเกมสนุกๆ นั่นก็คือเกมเสียงที่ได้ยินต่อไปนี้ คือเสียงอะไรเอ่ย ซึ่งเราจะมาทดสอบความรู้ของเด็กๆดูว่า รู้จักเสียงเหล่านี้หรือเปล่า ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย ลุย เสียงต่อไปนี้คือเสียงอะไรเอ่ย เก่งมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้อต่อไปกันเลยนะคะ ถูกต้องแล้วค่ะ เก่งกันมากๆเลยค่ะเด็กๆ
จากที่เด็กๆได้ช่วยกันฟังเสียงปริศนาไปทั้ง 5 เสียงนั้น เราสามารถแบ่งแหล่งกำเนิดเสียงออกเป็น 2 ประเภทใหญ่ๆ คือแหล่งกำเนิดเสียงตามธรรมชาติ เช่น ปรากฏการณ์ตามธรรมชาติ ยกตัวอย่าง ฟ้าร้อง ฟ้าผ่า เสียงคลื่น เสียงน้ำตก เสียงร้องจากสัตว์ เช่น เสียงไก่ เสียงนก เสียงเป็ด 2. แหล่งกำเนิดเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้น เช่น เสียงจากการทำงานของเครื่องจักร เครื่องมือต่างๆ เสียงจากเครื่องยนต์ยานพาหนะที่เราพบเห็นในปัจจุบัน หรือแม้กระทั่งเสียงจากเครื่องดนตรีต่างๆ เช่น ระนาด กลอง เป็นต้น เอ๊ะ แล้วแบบนี้เด็กๆทราบกันไหมคะว่า เสียงที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ หรือว่าเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นนี้ เกิดขึ้นได้อย่างไร และเสียงเคลื่อนที่มาถึงหูของนักเรียนได้อย่างไร นักเรียนลองเก็บคำถามนี้แล้วคิดคำตอบไว้ในใจนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปศึกษาพร้อมๆกันกับกิจกรรมนี้กันเลยค่ะ
กิจกรรมการเกิดเสียง
จุดประสงค์ของกิจกรรมนี้นั้น เพื่อให้นักเรียนนั้นสามารถอธิบายได้ว่าเสียงนั้นเกิดขึ้นได้อย่างไร และสามารถบอกได้ว่าองค์ประกอบที่ทำให้เกิดเสียงขึ้นนั้นมีอะไรบ้าง สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาทดลองเรื่องแหล่งกำเนิดเสียงกันค่ะ การทดลองนี้จะทำให้เด็กๆได้เห็นว่าเสียงเกิดขึ้นมาได้อย่างไร อย่างไรก็ตามครูคงต้องขอแรงเด็กๆมาช่วยกันทดลองกันหน่อยแล้วล่ะค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปทดลองกันนั้น เดี๋ยวเรามาเริ่มเตรียมอุปกรณ์กันเลยนะคะ อุปกรณ์แรกได้แก่เส้นเอ็น อุปกรณ์ที่2คือวัตถุที่ใช้ยึดเส้นเอ็นทั้งสองด้าน อาจจะเป็นราวเหล็ก ขาโต๊ะ หรืออื่นๆก็ได้นะคะ เมื่อเราเตรียมอุปกรณ์กันแล้ว ในขั้นตอนแรก ให้นักเรียนนำเส้นเอ็นมามัดกับวัตถุที่ใช้ยึดเส้นเอ็นในแนวนอนตามวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ จากนั้นครูจะลองดีดบนเส้นเอ็นที่ขึงกับขาโต๊ะนี้ และในขณะที่ครูดีดเส้นเอ็น นักเรียนช่วยสังเกตเส้นเอ็นด้วยนะคะว่ามีลักษณะอย่างไร จากการทดลองที่เด็กๆช่วยครูทดลองนี้ เด็กๆจะสังเกตเห็นว่าเมื่อครูดีดเส้นเอ็น เส้นเอ็นก็จะสั่นสะเทือน และมีเสียงเกิดขึ้น ในขณะที่เราเปรียบเทียบกับตอนที่ครูขึงเส้นเอ็นไว้ในตอนแรก เราจะไม่ได้ยินเสียง เส้นเอ็นก็ไม่ได้สั่นสะเทือน จากการทดลองนี้เราก็สามารถสรุปได้ว่า เสียงเกิดขึ้นจากการสั่นสะเทือนของวัตถุนั่นเองค่ะ การเกิดเสียงมี3ตัวแปรที่เราต้องรู้จัก นั่นก็คือแหล่งกำเนิดเสียง ตัวกลาง และตัวรับเสียง อย่างที่เราทดลองไปเมื่อสักครู่นะคะว่า เสียงเกิดจากการสั่นของวัตถุต้นกำเนิดเสียง เช่นเดียวกับที่เราดีดเส้นเอ็นกันไป ทำให้เกิดการสั่นสะเทือน และโมเลกุลของอากาศที่อยู่รอบๆนั้น ก็เกิดการสั่นตามไปด้วย ทำให้เสียงที่มีลักษณะเป็นคลื่น เดินทางผ่านตัวกลาง นั่นก็คืออากาศ ทำให้เสียงกระจายไปทั่วทิศทาง และเมื่อหูของเราอยู่ในระยะของการสั่น เราก็จะได้ยินเสียง ตัวกลางของเสียงไม่ได้มีเพียงแค่อากาศเท่านั้น เพราะวัตถุต่างๆ หรือของเหลวที่อยู่ในวงของการสั่นสะเทือน ก็เป็นตัวกลางได้ทั้งหมด เช่น ทหารในสมัยก่อนจะเอาหูแนบพื้นดิน ซึ่งเป็นของแข็ง เพื่อฟังเสียงวิ่งของม้าว่าเข้ามาใกล้หรือยัง หรือของเหลวอย่างเช่นน้ำ หากนักเรียนลองดำน้ำไปพร้อมกับเพื่อนๆ และนำสิ่งของลงไปเคาะใต้น้ำ นักเรียนก็จะได้ยินเสียงนั้นด้วย เมื่อการสั่นสะเทือนเข้ามาถึงตัวรับเสียง ซึ่งก็คือหูของเราก็จะเจอกับ 3 ด่าน ด่านแรกที่หูชั้นนอกนั่นก็คือใบหู ช่วยในการรับเสียง เพื่อให้เสียงกระทบเข้ารูหู ด่านที่ 2 หูชั้นกลางก็จะเจอเยื่อแก้วหู รับการสั่นสะเทือนส่งต่อไปยังหูชั้นกลาง กระดูกค้อน กระดูกทั่ง กระดูกโคลน จนถึงหูชั้นในจะเจอสิ่งที่เรียกว่าคลอเคลีย ซึ่งมีลักษณะคล้ายก้นหอยขดเป็นวง ทำหน้าที่รับการสั่นสะเทือนจากหูชั้นกลางและส่งไปยังเส้นประสาท เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ คราวนี้เราก็ทราบกันแล้วใช่ไหมคะว่า เสียงเกิดขึ้นได้อย่างไร ใช่แล้วค่ะ เสียงที่เราได้ยินนะคะ ก็เกิดจากการสั่นของวัตถุต้นกำเนิดเสียงนั่นเองค่ะ แล้วนักเรียนทราบไหมคะว่า เสียงจากต้นกำเนิดเสียงเนี่ยเคลื่อนที่มาถึงหู แล้วเราได้ยินได้อย่างไร ถูกต้องแล้วค่ะ เสียงนะคะจากต้นกำเนิดเสียง ก็จะเคลื่อนที่ผ่านตัวกลางนั่นก็คืออากาศ หรืออาจจะเป็นสถานะอื่นๆก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งของแข็งของเหลวหรือว่าแก๊สนะคะ แล้วก็เคลื่อนที่มาถึงหูของเราซึ่งเป็นตัวรับเสียงทำให้เราได้ยินเสียงนั่นเองค่ะ และที่สำคัญนะคะก็ต้องมี สมองของเราด้วยนะคะ เพื่อที่จะแปลผลว่าสิ่งที่เราได้ยินนั้นมันคืออะไรนั่นเองค่ะ
อย่างเช่นที่ครูนะคะนำสิ่งของที่มีอยู่ในชีวิตประจำวันอย่างกีตาร์ตัวนี้ มาลองดีดสายกีตาร์ดู ซึ่งก็เกิดเสียงตามที่เราคาดหวังไว้ โดยนักเรียนจะเห็นว่า เกิดการสั่นของสายกีตาร์เกิดขึ้น ซึ่งการสั่นของสายกีตาร์นี้ก็จะเป็นแหล่งกำเนิดเสียง ผ่านตัวกลางนั่นก็คืออากาศจนกระทั่งมาถึงตัวรับเสียง นั่นก็คือหูของเราทำให้เราได้ยินเสียงกีตาร์นั่นเองค่ะ
นักเรียนลองคิดดูนะคะว่า ถ้าหากเรานำกลองใบใหญ่ ๆ ออกไปตีด้านนอกอวกาศ จะได้ยินเหมือนกับการตีกลองบนโลกของเราหรือเปล่า นักเรียนลองคิดดูสิคะ ถูกต้องแล้วค่ะคำตอบก็คือไม่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าการที่เราเนี่ยไปตีกลองอยู่นอกอวกาศ เราจะไม่ได้ยินเสียง เนื่องจากในอวกาศไม่มีตัวกลางนั่นเอง แต่ถ้าหากเราตีกลองอยู่บนโลก เราจะได้ยินเสียงปกติ ถ้าหากอยู่ในระยะที่รับเสียงได้นะคะ เพราะว่าในโลกเราก็มีอากาศ ซึ่งเป็นตัวกลางของเสียงนั่นเองค่ะ
เด็กๆ คะ เสียงที่ครูให้ฟังไปเมื่อสักครู่นี้ นักเรียนคิดว่ามีลักษณะอย่างไรบ้างคะ ใช่แล้วค่ะ ก็จะมีทั้งเสียงที่เสียงสูง เสียงต่ำ เสียงดัง เสียงเบา ปะปนกันไป คำถาม นักเรียนคิดว่าเสียงที่เกิดจากแหล่งกำเนิดเสียงนั้น จะเคลื่อนที่ไปในทิศทางใดบ้าง ถูกต้องแล้วค่ะ เสียงที่เกิดขึ้นจากแหล่งกำเนิดเสียงนั้น ก็จะเคลื่อนที่ไปในทุกทิศทาง ทำให้ผู้คนที่อยู่รอบๆของแหล่งกำเนิดเสียงนั้น ได้ยินเสียงนั่นเองค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เรานะคะก็ได้ศึกษาในเรื่องของการเกิดเสียงกันไปแล้วนั้นนะคะ ซึ่งก็ทำให้เราได้ทราบว่าเสียงเกิดจากการสั่นของวัตถุผ่านตัวกลางจนกระทั่งมาถึงหูของเรา นั่นก็คือตัวรับเสียงนั่นเองนะคะทำให้เราได้ยินเสียงต่างๆ ซึ่งมีลักษณะที่แตกต่างกันไป ไม่ว่าจะเป็นเสียงดัง เสียงเบา เสียงสูง เสียงต่ำนั่นเองนะคะ
การบ้านวันนี้
สำหรับการบ้านวันนี้ นักเรียนที่มีหนังสือเรียนให้ทำแบบบันทึกกิจกรรม รายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 หน้าที่ 50 และ 51 แต่ไม่ต้องดาวน์โหลดใบกิจกรรมออกมาทำนะคะ แต่สำหรับนักเรียนที่ไม่มีหนังสือเรียนและแบบฝึกหัด ให้นักเรียนดาวน์โหลดใบกิจกรรม เรื่องการเกิดเสียง ตามชื่อไฟล์ที่คุณครูขึ้นให้ไว้นี้ได้เลยนะคะ สำหรับนักเรียนที่ไม่สามารถปริ้นใบกิจกรรมออกมาทำได้นั้น ให้นักเรียนจดคำถามและคำตอบลงในกระดาษ A4 แทนได้เลยนะคะ และเมื่อทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว นักเรียนอย่าลืมถ่ายรูป อัปโหลดลงในแพลตฟอร์มของโรงเรียน ส่งกลับมาภายในวันที่ 24 กรกฎาคม พ.ศ. 2564 และอย่าลืมระบุชื่อ ชั้น เลขที่ ให้เรียบร้อยด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเด็กๆ แล้วพบกันใหม่คาบหน้า สวัสดีค่ะ